หนึ่งสองไปอ้าวปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้วปล่อย
เสียวเสียวเสียวตก
เอาละครับ
ลงได้ทำได้แต่อย่า
เอาเชียร์เอาเชียร์
ได้วิ่งเฉียงก็ได้แล้วแต่ตามถนัดนะครับอ้าวหนึ่ง หมายหนึ่ง หมายเลขที่สอง หมายเลขที่สามของว่า
ใช้อยู่นะครับ วิดีโอคลิปนะครับ
ผลการแข่งขันนะครับ ทีมที่อันดับสองหมู่สิบเอ็ดอันดับสามหมู่หนึ่ง
ได้เลยนะครับ